สวัสดีค่ะ มาพบกับมิสหน่อยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มิสหน่อยมีเรื่องราวดีๆมาแชร์และบอกต่อกับเพื่อนๆทุกคนเลย เพราะว่ายุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และทุกคนก็มีวิธีการที่จะออกกำลังกาย และวิธีการที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นสมบูรณ์ ก็คือบางคนก็เลือกที่จะไปออกกำลังกายในทางที่คุณชอบ บางคนก็ใช้วิธีการทานอาหาร แต่เลือกอาหารที่ครบ 5 หมู่ และทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงและสมบูรณ์ แต่ในบางกลุ่มนั้นก็อาจจะมีเวลาที่
น้อยมาก
แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ถ้าสำหรับตัวหน่อยเองนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาจากการที่เราผ่าตัดมาหลายปีก่อนนั้น และหน่อยก็ใช้อาหารเสริมเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ร่างกายของเรานั้นกลับมาฟื้นฟูและดีขึ้น แต่ว่า ตอนนั้นน่ะหน่อยทานหลายตัวมากและหลายชนิดจริงๆ แต่วันนี้หน่อยก็จะมาขอนำเสนอตัวนี้เลยนะคะ Fish Oil Bewel นะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีมากแล้วก็ ช่วยทำให้ร่างกายและสุขภาพของคุณนั้นดีจริงๆ นั่นก็คือเขาจะมีส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะ ก็คือ DHA ที่จะช่วยเรื่องผิวพรรณและหัวใจของคุณ มีโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและควบคุมระดับไขมันในเลือดความดันโลหิต และบรรเทาอาการอักเสบของการเป็นโรคกระดูก และช่วยพัฒนาระบบประสาทของเราและสมองของเราให้ดีขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหมประโยชน์ของการที่เราจะทานอาหารเสริมเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง Fish Oil ตัวนี้นะคะ ช่วยคุณได้จริงๆหลายๆด้านเลย ถ้าใครกำลังมองหา Fish Oil นี้ทานนะคะ คุณสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเลย แต่หน่อยก็ขอแนะนำนะคะ คุณสามารถไปซื้อในแอปพลิเคชัน Youpik ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าการช้อปปิ้งในแอปพลิเคชัน Youpik นั้นคุณจะได้รับเงินคืนทุกครั้งที่คุณช็อปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง packaging จะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบกระปุก ซึ่งมีประมาณ 70 เม็ดต่อ 1 เม็ดนั้นจะมีทั้งหมด 1,000 มิลลิกรัม แล้วก็ราคานี้นะคะจะอยู่ประมาณ 243 บาท อะไรประมาณนี้นะคะ บางครั้งเขาจะจัดเป็นเซตด้วย อันนี้คุณจะต้องไปหาเลือกกันเอง และเขาก็มีอาหารเสริมเนี่ยหลายชนิดและหลายแบบเลย ซึ่งเหมาะกับผู้บริโภคหลายๆท่านด้วยกันนะคะ ใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกัน และอยากได้รับเงินคืนกับการช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ คุณสามารถไปโหลดได้ที่หน้า Play Store และ Apple Store เลยค่ะ แล้วใส่รหัสคำเชิญของหน่อยนะคะ 101021 รับรองว่าคุณจะสนุกกับการช้อปปิ้งกับเรา เพราะว่าใครหลายคนก็บอกแบบนั้นนะคะ เพราะตัวหน่อยเองก็เข้ามาสู่ในครอบครัว Youpik เรียบร้อยแล้ว นี่แหละคือเรื่องราวดีๆที่หน่อยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ทราบกันนะคะ ถ้าอย่างไรโอกาสหน้าหน่อยจะนำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะ กดติดตามหน่อยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ